สวัสดีวันลอยกระทงนะจ้าวันนี้ใครไปลอยกระทงบ้างเอ่ยกลับกันมาหรือยัง สำหรับพี่ปอก็ไม่ได้ไปลอยกระทงนะจ้าอยู่บ้านจ้านี่ใครมีแฟนก็ชวนแฟนไปลอยกระทงนะจ้ามุ้งมิ้งกุ้งกิ้งกันไป สำหรับพี่ปอก็ อยู่บ้าน อยู่บ้านอยู่บ้านไม่ได้ไปลอยกระทงมาหลายปีแล้วจ้านี่ใครมีแฟนพาแฟนไปลอยกระทงนะจ๊ะอันนี้คือแบบว่า ลอยกันสองคนในเกมนี้มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ เทศกาลนู้นนี่นั่นเนี่ยพี่ปอก็มาเล่นเทศกาลอันนี้นะได้บรรยากาศลอยกระทงพอดีเลยทุกคนนี่ตีกลองได้ด้วยตุ้มตำตุ้มตำนะแต่ไม่ได้พาเพื่อนอะไรมาเลยขี้เกียจนะวันนี้ก็เลยแบบว่าพากันมาสองคนนี่เดี๋ยวฉันจะตีกลองโชว์สาวซะหน่อยนี่ตีกลองโชว์สาว <laughs> คือแบบว่า มันตีได้นะทุกคนลองเล่นกันดูนะตุงแช่ตุงแช่มันมีเสียงฟังเอานะมันก็ตุงตุงตุงอะไรอย่างเงี้ย นี่ตีไปเข้าไป ก็ดีนะทุกคนนี่เดี๋ยวพี่ปอจะพาไปดูกระทงของพี่ปอนะจ๊ะทุกคนสร้างมาประมาณ3อัน ก็ เดี๋ยวไปดูว่าพี่ปอชอบอันไหนอันไหนที่สุดนะนี่ตุ้งแช่ไป ดูกระทงกันดีกว่าอุ๊ย <laughs> ล่วงร่วงร่วงไปพาแฟนไปลอยกระทงนี่ตบมือให้ฉันหน่อยสิอุตส่าห์ตีกลองโชว์ซะหน่อยนะอ่ะตบแล้วเบามากแรงๆกว่านี้หน่อยสิอ่ะนี่แรงแล้ว อีกโถย นี่อย่างนี้เป็นไงล่ะฮะ โอ้สุดยอดเลยโอ้โห นี่เลยตีแบบว่าตีมือไม่ใช่ดิตบมือโอ้โหว่าสุดยอดเลยปะ เป็นไงฉันตบมือให้ดีเปล่าโอเคดีมากเลย วันนี้จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ ฉันน่ะปิดงานฉลองเพื่อเธอคนเดียวเท่านั้นนะจ๊ะทุกคน ไม่ใช่สิเพื่อเธอคนเดียวเลยไม่ใช่ทุกคนเพื่อเธอคนเดียวไปแล้วก็จะไปขึ้นเขาเรียกว่าเนี่ยให้ผู้หญิงอยู่ในเกี้ยวนะจ๊ะทุกคนแห่แห่แห่ฟึ้งฟึ้งฟึ้งอันนี้ไม่ได้กด เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้กดอะไรสักอย่างหนึ่งแหละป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 ะเอ้ยเกี้ยวเกี้ยวเหมือนเกี้ยวเจ้าสาวเนาะของเกี้ยวของเกาหลีกับจีนน่ะเกี้ยวเขาจะต่างกันมากเลยนะเกี้ยวเกาหลีเกี้ยวจีนน่ะเกี้ยวเกาหลีมันจะน้อยมันจะเล็กมากเลยแบบเนี้ยอันนี้น่าจะเป็นเกาหลีหรือญี่ปุ่นอันนี้ญี่ปุ่นเหรอญี่ปุ่นกับของเกาหลีอะ เกี้ยวมันจะเล็กมากเลยแต่ในอันนี้ไม่รู้นะว่าคืออะไรนะแต่ถ้าดูในซีรีส์ย้อนยุคอะเกี้ยวมันจะเล็กมากเลยอะคือแบบอยู่ได้เฉพาะคนคนเดียวเหมือนนั่งแบบโหหดไม่ดูเกี้ยวของคนจีนนะโอ้โห ใหญ่มากเลยทุกคนนั่งได้ประมาณ 2-3 คนนะเกี้ยวคนจีนนะถ้าดูหนังมันจะเห็นนะไป ต่อคนรวยเท่านั้นนะคะที่จะนั่งเกี้ยวได้เพราะว่ามันแพงเนาะ ใช่อันนี้ก็เป็นเทศกาลนะทุกคนต้องกดเอานะมันจะขึ้น อันนี้เป็นเทศกาลนะกดเอาแล้วมันจะขึ้นเองนี่เห็นว่าก็จะมีของขายเยอะแยะไปหมดเลยกินได้ด้วย เรากดซื้อเสร็จแล้วก็มันก็อยู่ในกระเป๋าเสร็จแล้วเราก็ กดออกมานะโอ้ยคือเทศกาลนี้ไม่ได้เล่นนานมากเลยทุกคน มีของให้กินเยอะแยะเลยอะใครมาใหม่นะทุกคนลองกดดูนะ กดที่ตะกร้าเสร็จแล้วเราก็มากดที่กระเป๋าเราว่าเรามีอะไรบ้างเห็นป่ะเนี่ย นี่ก็เป็นโรตีสายไหมโอ้ยน่ากินมาก ไม่ใช่โรตีเด็สายไหมเฉยๆ เห็นป่ะมันก็มีหลายสีมากเลยพี่ปอก็กดมั่วไปนะ แล้วมันมีอะไรอีกอะโอ้ยติดเสาติดเสา อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะทุกคน พิซซ่าญี่ปุ่นหรือเปล่า จะเป็นหวัดอากาศไม่ค่อยดีนะนี่ทุกคน ไอ้ลอยกระทงคือเหมือนงานวัดเลยอะทุกคน ใช่ไหม วันนี้ใครไปลอยกระทงขอเสียงหน่อย ซื้อกระทงคนละกี่บาทอะทุกคน50ป่ะ50นี่ก็สวยแล้วเนาะ50ก็สวยแล้วนะ ไปลอยกระทงอะซื้อก็ไม่เคยเกิน50นะ เพราะว่ามันแพงอยู่นะ หรือว่าใครซื้อแพงกว่านี้อะ หรือว่าถูกกว่านี้20บาทปะมีไหมกระทง20บาทไม่แน่ใจนะ ต่างจังหวัดน่าจะมีถูกๆใช่ไหมเพราะว่าใบตองก็ไม่ได้ซื้ออะกล้วยก็ไม่ได้ซื้ออะไรเงี้ยน่าจะถูกๆหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าใครขายกระทง ขายกระทงเท่าไหร่ อันนี้อะไรอะข้าวโพดปิ้งน่ากินเนาะ ข้าวโพดปิ้ง คือคนเกาหลีคนญี่ปุ่นของเขากินเยอะมากเลยเนาะ นี่ปลาหมึกโอ้โห อันนี้อยากลองกินแต่เคยเห็นแล้ว ตัวลึงแพงมากทุกคน ใครเคยกินแล้วอันเนี้ย แพงมาก ตัวเป็นร้อยเลยนะ โอ้โห แพงเวอร์ แต่ก็ต้องให้เขาเพราะมันใหญ่เนาะ มันก็คือแบบของแปลกอะไรเงี้ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ไอ้ที่มันเป็นไส้กรอกชีสว่าเอ้ยไม่ใช่อ่ะ ไอ้นั่นที่พันเกลียวๆอะไรเหมือนมันฝรั่งอ่ะ ที่มันเป็นเกลียวๆนะ เดี๋ยวเราก็มาเล่น หน้ากากใส่หน้ากากกันแล้วก็ ใส่ลูกโป่ง เดี๋ยวเราจะไป เขาเรียกอะไรนะ ไปดูกระทงของพี่ปอกันดีกว่า ของเต็มของเต็มต้องเอาของออกก่อนนะ เดี๋ยวขอเอาพลุออกก่อน พี่ปอซื้อพลุไว้10อันนะทุกคน นี่ซื้อพลุไว้10อันแล้วก็เอามันออกไปก่อนนี่ เห็นไหมก็เหลือแล้วก็ไปดูกระทงกันเลยจ้า นี่เห็นไกลๆริบหรี่ริบหรี่เปล่า คืออันนี้สร้าง เร็วมากเลยทุกคนประมาณ1ชั่วโมง เพราะว่ารีบมากเลย รีบมากเลย สุดท้ายก็ไม่ทันนะจ๊ะทุกคน <laughs> จนตอนนี้จ้า จะ2ทุ่มแล้ว นี่อะ นี่กระทง อันนี้เป็นกระทงกุหลาบ กระทงแห่งความรักนะจ๊ะ เห็นไหม มีใครสร้างกระทงไหมอ่ะ ใครสร้างแล้วบ้างอ่ะ พี่ปอก็ ลืมคิดไปว่าวันนี้วันลอยกระทง นี่ อันนี้ก็จะเป็นกระทงแบบว่าทองทองหน่อยนะ อันนี้ก็เป็นกระทงแบบเก๋ๆ เป็นรูปดาว จริงๆแล้วเราไม่ต้องเป็นกระทงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบตามแบบเป๊ะๆก็ได้อะคือแบบเป็นใบตองอะไรเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนเป็นดวงเป็นดาวตอนแรกจะเอาอุ้มตีน <laughs> อุ้มตีนด้วยใช้ตีนด้วย อุ้มเท้าแมวอุ้มเท้าหมาอะไรเอ้ยมันทำได้หมดเลยเนาะเออจริงๆแล้วถ้ามีเวลาก็น่าจะแบบดีกว่านี้ทุกคนเออได้เท่านี้แหละวันนั้นไปเจอบ้านคนหนึ่งเขามาบ้านน้องที่เขาสร้างแล้วก็ทำเป็นแบบ สวนดอกไม้เนี่ยทำเป็นดอกเนี้ยน่ารักก็เลยลองเอามาทำดูเอ้ยก็สวยดีนะคล้ายๆกระทงกุหลาบเนาะทุกคน เออจริงๆแล้วอะ ตอนเนี้ยกระทงที่เขาไปลอยๆกันอะมันก็มีหลายแบบมากเลยนะทำจาก อะไรนะ ไอ้ขนมอะที่ให้ปลาแล้วก็ ไอ้ที่กินไอติมอะกลวยๆอะเออทำเป็นตุ๊กตาน่ารักมากเลยไม่กล้าลอยเลยอะมันตัวเท่าไหร่ตุ๊กตาที่มันเป็นลูกกระโปรงอะ อันนั้นก็สวยดีนะ เออสวยดีเนาะเดี๋ยวพี่ปอจุดพลุก่อนปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังพลุเนี้ยถ้าใครเล่นใหม่นะมันอยู่ที่ร้านค้านะไปซื้อเอาพี่ปอซื้อมา10 ดอกเลยปุ๊บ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 เขาเรียกว่า10 ลูกหรืออะไร10 อันละกัน <laughs> ไม่รู้ว่าอะไรนี่เยอะแยะเลยโอ้โหสวยมากเลยทุกคนมาโหวตหน่อยว่าชอบกระทงอันไหนจะตรงใจกับพี่ปอหรือเปล่าพี่ปอก็ชอบเป็นกระทงเขาเรียกว่าอะไรนะดาวก็น่ารักดีเนาะเออก็คิดได้ว่าน่าจะเป็นดาวอะมันแปลกดีอย่างอื่นก็ธรรมดาแหละว่า เออ มาโอเคคลิปนี้ก็จบกันแล้วนะคะทุกคนตอนแรกว่าจะทำเป็นละครสั้น คิดไปคิดมาก็ลองแบบเอ้ยมันเมาท์มอยกันดีกว่าน่าจะแบบเออส่วนใหญ่ก็น่าจะไปลอยกระทงแล้ว เออไม่ต้องมาดูคลิปใช่ไหม ใครกลับมาก็มาดูคลิปต่อนะ ไปแล้วจ้าทุกคนสุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ น่ารักพี่ชอบอันนี้พี่ชอบอันนี้